มาครับผม อยู่ผมกินแซ่บกินนัวกับผมมื้อนี้ ผัดซีอิ๊วกุ้งสด ไข่ลวกจักหน่อย ครับผม มะนาว เอิด โอ้ เหยื่อลงไป ย่อยๆ เลย อู้ มันแบบนี้ ลุยกับผมมาเนี่ย ใส่ก่อนครับผม กุ้งหวานครับ โอ้ เหี่ยลงหมดหาเว้ย เนี่ย เนี่ย โอ้โห เนี่ย ของดีไปกินได้ครับผม ของแซ่บไปกินได้ ตบดาก แซ่บนัวครับพี่น้อง อันนั้น